สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็นรถบ้านเจ้าของเดียวค่ะ เจ้ายาริสคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหกสิบ บาทค่ะ เป็นรถตระกูลอีโก้คาร์ค่ะ แฮชแบ็ก ห้า ประตู ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ เครื่องเสียงเป็นระบบแมนนวลค่ะ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆค่ะ มีระบบกล้องถอยหลัง มีจอถอยหลังค่ะ ค่ะท่านใดที่สนใจออกรถตระกูลอีโก้คาร์แบบประหยัดน้ำมันนะคะ ทักมาสอบถามหรือโทรมาปรึกษาเราก็ได้นะคะ เราออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการหลังการขาย มีศูนย์บริการซ่อมเป็นของตัวเองค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องเชยุทธคาร์ค่ะ